สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาชมบ้านค่ะในย่านของศาลากลาง บางกรวยนนทบุรีค่ะ กับโครงการบ้านเดี่ยว inizio ปิ่นเกล้าวงแหวนค่ะสำหรับโครงการบ้านเดี่ยวที่นี่ที่โบจะพาไปชมกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่และเหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลย ภายในโครงการนะคะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีทั้งสวนสาธารณะนะคะ มีสนามเด็กเล่น ฟิตเนสค่ะ มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ และที่สำคัญเลยค่ะ ที่นี่เดินทางได้สะดวกสบาย และอยู่ใจกลางชุมชนอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวตามโบไปชมในคลิปนี้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวที่โบจะพาไปชมกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ชั้นค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 1 คันด้วยกันค่ะคุณผู้ชม และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าโบพามาชมกันค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 95/119 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 50 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ จะอยู่ที่ 103 ตารางเมตรค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะ เราเดินเข้ามาอย่างแรกเลย เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้คุณสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่ามุมนั่งเล่นได้ค่ะ และก็ด้านในบ้านนะคะ ก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ ถึง 8 ที่นั่งก็ยังรองรับได้ค่ะ ใครที่มีไอเดียว่าอยากจะได้พื้นที่บ้านนะคะ ไว้จัดสวนนะคะ ตรงนี้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารอบบ้านจะมีพื้นที่ให้คุณสามารถจัดสวนหย่อมได้นะคะ ก็จะได้รับลมธรรมชาติ รับวิวธรรมชาติสวยๆของตัวบ้านด้วยค่ะ สำหรับชั้นหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีประตูบานสไลด์นะคะ เป็นกระจกบานใหญ่เลยแยกส่วนในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นครัวไทยได้เลยนะคะ รองรับครัวไทยได้ เพราะว่าเขามีประตูค่ะที่สามารถเชื่อมต่อไปหลังบ้านระบายอากาศได้อย่างดีค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีฝักบัวคุณสามารถอาบน้ำที่ด้านล่างได้เลยค่ะ พาไปชมชั้นล่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมชั้น 2 กันบ้างค่ะ เอาละค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วนะคะ ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน แบ่งเป็นห้องนอนใหญ่ 1 ห้องนอนค่ะ และห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องนอน พร้อมกับห้องน้ำ1ห้องด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเลยนะคะ ก็คือห้อง Master Bedroom จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้าน จะเป็นลักษณะนะคะ แนวยาวค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะให้บรรยากาศนะคะที่เป็นวิวด้านหน้าบ้านค่ะ แล้วก็จะมีโอบล้อมไปด้วยหน้าต่างทั่วทั้งห้องนะคะ พร้อมกับในห้องนอนใหญ่นี้ค่ะ ก็จะมีประตูที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องนอนใหญ่คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบเหลือๆเลย จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตก็ได้ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ค่ะ ถัดจากห้องใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมห้องเล็กกันบ้างนะคะ คุณผู้ชม เริ่มต้นเลยค่ะ ห้องเล็กห้องแรกที่โบจะพามาชมนะคะ ห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นมุมที่อยู่ด้านหลังตัวบ้านนะคะ ก็จะมีหน้าต่างค่ะทั้งสองมุมเลยก็คือคุณจะได้ทั้งหน้าต่างที่อยู่ด้านหลังและด้านข้างตัวบ้าน รับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันค่ะ และห้องเล็กไม่ได้เล็กนะคะ เพราะว่าสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตก็ได้ค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ไซส์ขนาดใกล้เคียงกันเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ค่ะ เป็นมุมที่รับอากาศธรรมชาตินะคะ จากบริเวณด้านข้างตัวบ้านและด้านหลังตัวบ้านเลยค่ะ
การเดินทางไปยัง inizio ปิ่นเกล้า-วงแหวน เริ่มต้นที่ถนนบรมราชชนนี เลี้ยวไปทางถนนกาญจนาภิเษก ขับตามทางไปประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอัจฉริยพัฒนา จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 3.4 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
และ EP นี้ค่ะ กับโครงการบ้านเดี่ยว inizio ปิ่นเกล้าวงแหวนค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของโครงการนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมบ้านกันได้ค่ะ หรือว่าติดต่อพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วน EP หน้าโบจะพาไปชมที่ไหน ติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ